น็อคน้ำเนาะ คนหาปลาหลายหลายพี่น้อง ปลาน็อคน้ำช่วงฝนตกนะพี่น้องฝนตกแห้งเลยเมื่อคืนนี่ โอ้ ได้เยอะไหมครับ
ประมาณสองกิโล
โอ้ดูพี่น้อง ปลาหมอคางดำเนาะ ปลาน็อคน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คุณนะ เตรียมตักอยู่ก็มีพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำไหล เบิ่งมีแต่ปลาพี่น้องนี่ น็อคน้ำเนาะ อืม ใส่แบบว่าดังตองตักเอาก็ได้พี่น้อง อ่าลอยเต็มอยู่เลยพี่น้องเลย อืม โอ้เป็นลูกปลานิลนะพี่น้อง โอ้ เพิ่นสิเอาไปปล่อยนะพี่น้องเพิ่นสิเอาไปเลี้ยงนะ เอาไปเลี้ยงใช่ไหมครับ โอ้ขึ้นเยอะเลยเนาะน็อคน้ำเลยเนี่ย
เยอะมาก
มีแต่ตัวเล็ก
ตอนสายๆเยอะกว่านี้อีก
อ๋อ
อันนี้เป็น
โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้อง
จะรอดเปล่าเนี่ย
นี่เออ มีแต่ปลาหมอคางดำเลยเนี่ย ปลานิลก็มี อ๋อใช่นี่ตักเอาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหได้เยอะเลย โอ้คนเต็มเลยพี่น้อง
ห้าสี่หรอกสี่ห้าสี่
คนหลายเลยพี่น้องเลยตักเอาเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนมันตกนะพี่น้อง
พอได้ละมั้งสองตัวสองโลแล้วนี่ โลกว่าแล้วนะ
คนหลายเลย คือเมื่อคืนนี้มัน ฝนตกอย่างแห้งนะพี่น้องเพราะว่าน้ำ หลายหม่องหลายบ่อนเนาะมาลงมาร่วมกันก็ สิแหละพี่น้องเป็นน้ำใหม่ ปลาก็เลยน็อกปลาหลายคักพี่น้อง
เขามาเอาแต่ตีห้า
เช้าปลาเยอะไม่ค่อยมีคน
แล้วทุกคนดูเขาพักกันนะเช้า
โอ้ นักล่าหลายพี่น้องเพิ่นมาหาปลาเนาะ ปลามันน็อคน้ำนะพี่น้อง โอ้เพิ่นมาเอาปลาเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นแหนะพี่น้อง โอ้ปลาลอยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยปลาเรา
โอ้ ยืนเต็มอยู่พี่น้อง มีแต่นายพรานมันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าววิขอลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่พี่น้อง บ่าววิเอาภาพบรรยากาศ เพิ่นมาเอาปลาเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำ ล้นคลองเนาะปลาน็อคน้ำเต็มเลยพี่น้อง จังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง